จะขืน
สวัสดีวันนี้มาเที่ยวทงนา
โอ้ยผมก็จะเอาสองขึ้นหมดเลยแต่มันงอกจนว่ามัน
มาแล้ว
จนเป็นหากมัน
นักกล้ามืออาชีพ
นี่ละจะเกิดให้เขาสมบูรณ์นี่นะ
บ่ได้เห็นไหมนะ
คันที่ข้าน
มื้อนี้มาลงกาน้ำกันเด้อไทยพี่น้องเด้อ
แต่ก็เฮ็ดแต่เพลงเดียวก็พอนะเอื้อแล้วก็หากันมาเพลงอีก
อย่ามาเว้าหลายมือปานนั้นเด้อ
เอามันบ่ขึ้นนะ
ป้าโทรหักมันขาจันทานอยู่นี่แหม
นี่นะเห็นบ่มืออาชีพลงเองมื้อนี้นะมืออาชีพลงนะ
บกขึ้นเออน้ำขึ้นบกขึ้น
หนึ่งบกสอง
เออก็ธรรมดาก็น้ำหนึ่งบกสองหั่นล่ะ
มาหว่านเข้ากับไอ้ติ๋มเด้อวันนี้เด้ออ่ะบ้านม่วงได้กินข้าวย้อนเหล่านะมา
บกสองบานพอดีพอดีแตกจาวขาวจานทานค่อยหุ่นเอาไปส่องปกมือส่องมือขึ้นจานทานรถนี่ทำบ่มั่นใจ
ไอ้ติ๋มอันนี้เขาอีหยัง
ข้าวนาน59ค่ะ
โอเค
วาน
มื้อนี้หว่านข้าวเหนียวเด้อไทยพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะหว่านสดๆพุ่นน่ะอ้าวหนึ่งคุสองคุผ่านไปโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะ